โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab เนาะ ก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Wish Wish Rune rune ที่ต้องการ rune ตัวกอง rune ตัวใหม่อะนะ ที่แบบ อืม มันค่อนข้างแบบจะเป็นประเด็นนะนะ มันมันใช้ยาก แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นชีวิตมันก็ง่ายขึ้นเยอะ คือมันไม่ได้เยอะขนาดว่าคุณไม่ต้องมานั่งขัดหน้านี้นะ หน้านี้คุณก็ยังต้องขัดอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายขึ้นมาก็คือ เวลาคุณ farm rune เสร็จอะรอบแรกอะเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันศูนย์หมดเลยใช่ไหม เพราะว่ามันคัดให้ผมมาหมดแล้ว ล็อกๆไปใส่อยู่ ไม่อยากให้เห็น เออ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยผมตั้งไว้หมดแล้ว มีบางช่องไม่ได้ใช้แล้ว บางช่องยังใช้อยู่ ช่องแรกกับช่องสองเนี่ย เป็นช่องที่ไม่ได้คัดว่าจะเอานะ อันนี้คือเอาไว้ใช้ตอนมาย่อยหน้านี้ ก็คือว่าเนี่ย ผมจะเห็นว่าผมตั้งไว้ว่า wish หนึ่ง wish หนึ่งคืออะไร wish หนึ่งคือ rune ที่ เอ่อ ตั้งไว้ว่า rune ที่เราไม่ค่อยสนใจ อันนี้คือ rune ที่เราไม่ค่อยสนใจ คุณอาจจะจะสนใจตัดทำลายเลือด หรือว่าสนใจ stun สนใจโล่ คุณก็ติ๊กออก ไปตั้งกันเอาเอง เออ คือวันนี้ผมจะลงแต่เรื่อง wish เนาะ แล้วมันค่อนข้างละเอียด ถ้าใครไม่สนใจก็อาจจะข้ามได้ แต่ว่าใครที่สนใจหรือว่าเอาจริงๆนะ ทุกคนควรจะต้องควรฟัง ใครที่ยังเซตไม่เป็นอ่ะควรฟัง เราไปตั้งแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นในระยะยาว คุณไม่ต้องมานั่งจมมานั่งคัด rune ทีละเม็ด พอกันทีแบบนั้นน่ะ เออ ทีนี้หน้าแรกอ่ะ คือหน้า rune ที่ผมจะเอามาย่อยแบบนี้ คือ rune ที่ผมต้องการแบบใช้บ่อยๆ อยากเก็บไว้ rune เอ่อ crit damage rune เลือด rune ตีเร็ว พวกนี้คือใช้บ่อย ผมก็จะเก็บไว้ ผมก็จะตั้งไว้ที่ wish หนึ่งว่า ตั้งอันที่ ตั้งอันที่เราจะไม่ค่อยสนใจไว้ พอเราตั้งแบบนี้ปุ๊บ มันจะมาโชว์ มันจะมาโชว์ในหน้านี้ เฉพาะ rune ที่เราไม่ได้ตั้ง มันจะตรงข้ามกัน wish คือสิ่งเราต้องการไง ทีเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี่ยมันบอกว่าจะไม่โชว์ rune อะไร ก็คือ ก็คือโชว์ ให้โชว์ rune ที่เราต้องการ พอ wish หนึ่งคือ rune ที่เราไม่ต้องการ โอเคปะ ง่ายเลย ทีเนี้ยคุณเลือกมาปุ๊บ คุณก็ย่อยได้เลย อ่ะ ทีนี้ wish สองคืออะไร wish สอง อันนี้เรายังไม่ยุ่งที่หน้า detail เนาะ เพราะว่าเราจะมาย่อยอย่างเดียว หน้าสองก็คือ rune ที่เราต้องการเพื่อที่ว่าจะให้มันโชว์ rune ที่ไม่ต้องการไง ตรงกันข้ามกัน ถ้าใครต้องการ rune พวกนี้คุณก็ติ๊กไว้ เวลาคุณไปหน้าย่อยอ่ะมันจะได้โชว์แต่ rune แม่นยำเอฟเฟกต์ rune ต้านทาน rune หลบหลีก rune เอ่อแม่นยำ rune ดูดเลือด rune โล่ก็จะไปโชว์ให้คุณย่อย เออ แต่ถ้าคุณติ๊กอันนี้ออกแบบผม ก็คือ rune ทำลาย rune stun ก็เอาไปย่อยได้ ย่อยในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าย่อยทิ้งนะ เอ่อตั้งเรามาเลือกตรงนี้นะ เป็น wish สอง ตั้งเราคือ โอเค reset ไป เนี่ยมันจะมาโชว์ตรงนี้ random set combine ก็คือมันจะรวมตรงเนี้ย เพื่อที่จะเอามาผสม อ่า เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู เอ่มมัน ที่มันก็ไม่ได้ยาก ตึ๊ดทีเนี้ย rune หนึ่งสามห้าเนี่ย อ่ะ สีม่วงผมจะย่อยทิ้งให้หมดเลย take all out อย่างนี้ แล้วก็ให้โชว์แต่สีม่วง ผมก็ไปที่เบอร์หนึ่ง ไม่ได้ล็อกเลย ใช่ไหมทำไมมันโชว์ unlock อ๋อ มันโชว์แต่ unlock ไอ้บ้าเอ้ย เพราะว่ามันแปลกๆ อ่า มา เพื่อความไม่พลาด เมื่อกี้เราอะไรออกมาบ้าง อันนี้ใช่ไหม ติ๊กออก เราจะย่อยพวกนี้ทิ้ง ถ้าต้องการก็ค่อยไป farm คือพอมีระบบอย่างนี้เข้ามาแล้วอะตีที่ตีบวกแล้วคุณก็ปลดล็อกได้เลยนะ เพื่อที่ว่าคุณจะเอาไปตีบวกให้กับ rune เม็ดอื่นที่คุณต้องการอะนะ อ่ะ แล้วก็เบอร์สาม คือเบอร์หนึ่งสามห้าเนี่ย มันควรต้องใช้ rune ส้มละ แล้วก็ เอาจริงๆผมไม่ค่อย คือใน end game แล้วอ่ะ การ manage resource ที่ดีที่สุดคือเบอร์หนึ่งสามห้า drop มาแล้วเป็น rune ที่ใช้งานได้เลย ไม่ใช่ต้องมาแก้แบบนี้ เห็นไหมฝั่งซ้ายมือต้องมาแก้ มันเปลือง มันเปลืองเพราะคุณ farm เยอะพอ ถ้าคุณต้องหาเบอร์ ถ้าคุณต้องหาเบอร์สอง เบอร์สองเนี่ย เบอร์สองอ่าเบอร์สอง เบอร์สี่ เบอร์หกอ่ะ ถ้าคุณต้องหาไอ้เบอร์สองสี่หกอ่ะ หนึ่งสามห้ามันมักจะได้ก่อน มันมักจะได้แบบเต็มสวยเต็มๆเลยโดยที่ไม่ต้องแก้ เออ แต่นี่นี่ผมแก้ทั้งตัวเลย <laughs> พอดี farm เนี่ยอย่างเนี้ยไม่ต้องแก้ แล้วคุณเอาที่แก้ไปแก้ rune เบอร์หนึ่งสามห้าดีกว่า เอ้ยเบอร์สองสี่หกโทษครับ เบอร์สองสี่หกเพราะสองสี่หกหายากจริงๆที่ผมยังใส่สีม่วงอยู่เม็ดนึงอ่ะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นตั้งค่าวันนี้ก็จะเป็น end game ก่อนที่ผมตั้งไว้ เรียกว่า end game ได้แหละ เออ แต่ว่าใครที่ยังไม่ถึงจุดนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายไปในคลิปนี้เลยนะว่าจะตั้งยังไงให้เหมาะกับตัวเอง คือ ไอ ดี บางคนอาจจะยังต้องการเบอร์สองสี่หกเป็นสีม่วงอยู่ ผมก็เข้าใจ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาตั้งอะไรแบบนี้ เออ อ่ะ บทประมาณนี้น่าจะพอเป็นตัวอย่างได้ละ ทีนี้ไปที่ rune หน้านี้ Random Set Combine เห็นปะ มันจะโชว์ทั้งหมดโดยที่จะไม่โชว์ Critical เลยเห็นไหม ไม่โชว์คีเลยเพราะว่าผมตั้งไว้ที่เบอร์สอง เออ เบอร์สองคือแบบนี้ ตั้งแบบนี้ มันจะไม่โชว์เลือด ไม่โชว์ def ไม่โชว์ cri rate ไม่โชว์ cri damage ถ้าใครอยากรู้แน่นกว่าผมก็เอาเลยฮะ จะตั้ง เฮ้ย กูไม่เอา def กูเอาแต่เลือดเลย โอ้แต่ cri attack กูก็ไม่เอา ก็แล้ว แล้วแต่เลยครับ โอเคปะ ส่วนใครที่ ไอ ดี ยังไม่แน่นก็อาจจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม แล้วแต่นะว่าคุณต้องการหาอะไร อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณก็มีหน้าที่แค่กดอย่างเงี้ย เออ แบบ อันนี้คือผมไม่ได้สนใจสีม่วงแล้วไง ผมก็เลยแบบว่ากดเลย สีม่วงผมจะดูแค่สองสี่หก เบอร์สองสี่หกที่แบบอาจจะได้ใช้อะไร อาจจะได้ใช้ผมก็จะเก็บไว้ อันนี้สวยสามแถวแต่ต้องแก้หนึ่งแถว แต่เป็น rune เบอร์หนึ่งก็ไม่เอา เออ อย่างนี้เลย อ่ะ ทีนี้มาหน้าแรก ก็ไปเลือกที่ wish หนึ่ง อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ wish หนึ่งผมตั้งแบบนี้นะครับ ก็จะโชว์แค่เลือด def cri rate cri damage attack ตีเร็ว นะ ก็คือที่ผมต้องการใช้บ่อยๆ มาถึงหน้านี้ปุ๊บ หลังจากที่คุณไปคัดกรองมาแล้ว เนี่ย ผมก็จะติ๊กเบอร์สาม เบอร์สี่ ไม่มีผมก็โอเคแล้ว เบอร์ห้ามีเหรอ ขอดูก่อน อ๋อ ถ้าเป็นเบอร์ห้า แต่ว่าเป็น rune เบอร์ห้า ที่เป็นสีม่วงผมไม่ใช้ ผมก็ปิดทิ้งเลย เออ คือผมไม่สนด้วยนะว่าคุณจะเป็น rune อะไร แบบดีแค่ไหน แต่ถ้าเป็นสีม่วงอยู่เบอร์ห้า ผมไม่ใช้ละ ผมก็เลือกเลย เดี๋ยวผมไปสอน setting ไม่ต้องห่วงนะ เออ สำหรับคนที่แบบ เอ้ย ไม่เอาแบบนี้ดี เอาแบบเซตละเอียดกว่านี้ได้ไหม อ่ะ ไป คือตอนนี้ถ้าผมไม่ทำแบบนี้คลังผมล้น แล้วตอนนี้ผมขี้เกียจที่จะมานั่งกดแบบย่อยทีละเม็ดมาก อันนี้เพื่อซับ damage เหรอ ตั้งไป เออ อ่ะ พอ น่าจะพอละ ว้าว อันเนี้ยผมเอา อันเนี้ยมันแก้แถวเดียว คือแก้แถวเลส เป็นดีโคตรดีเลย เบอร์สี่ เป็น rune อะไรวะ cri rate ด้วย โอเค rune เซต cri rate อืม เอช พี สิ่งที่ต้องระวังคือ โอ้ เนี่ยเห็นป่ะ สวยสี่แถวมาแล้ว เออ สวยสามแถวนี้ก็ต้องยอมทิ้งไปอ่ะ ไม่งั้นคุณต้องมาใช้ตัวแก้ rune ที่แบบหาโคตรยาก แม่งเปลืองมากไอการหาตัวแก้ rune เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดู wish กันดีกว่า wish หนึ่งผมให้ดูไปแล้วนะว่าผมตั้งแบบนี้ wish สองแบบนี้ wish สามคืออะไร wish สามคือ rune สองสี่หก สองสี่หกเนี่ยอาจจะเอาสีม่วงอยู่ ใครไม่เอาสีม่วงติ๊กสีม่วงออก โอเคปะใครจะเอาสีม่วงก็ติ๊กสีม่วงเข้า แค่นี้ เลือกประเภท rune ที่คุณต้องการ อันนี้คือเลือกที่คุณต้องการแล้วนะ wish สามตัวเนี้ย คือเราจะเอา rune ที่เป็นทั่วๆไป ตัว damage ทั่วๆไปใช้ อยู่ในหมวดนี้นะ อยู่ในหน้านี้ damage ทั่วๆไปใช้จะตั้งแบบนี้ ทีนี้คุณก็ไปตั้งที่ detail detail หน้าสองนะ คุณก็ตั้งตามนี้เลยครับ attack def เอช พี อันนี้คือ op หลักของ rune เบอร์สอง เราเอาหมด op op หลักของ rune เบอร์สี่ เอาหมดครับ คือที่เอาหมดเพราะว่าบางตัวคุณไม่ต้องใช้เบอร์ ไม่ต้องใช้เบอร์สี่เป็น cri damage คุณใช้เป็น def เปอร์เซ็นต์อาจจะดีกว่า หรืออาจจะได้ผลที่เหมือนเหมือนกัน เออ ผมใช้คำนี้นะว่าเหมือนเหมือนกัน คือมี คือผมเห็นเคสตัวอย่างมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย เดี๋ยว เดี๋ยวปิดหน้านี้ไปอธิบายเลย เดี๋ยวลืม อ่า rune เบอร์หกก็เซตประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันเนี้ยผมตั้งที่ attack เอา อันนี้ให้คุณเลือกว่าเอาอะไรบ้างก่อน เอา attack เอา เอช พี เอา def percent เอา attack speed เอา cri rate เอา cri damage แล้วให้โชว์เนี่ย เอากี่แถว เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็น rune สอง สี่ หก ที่หายาก และผมยังขาดแคลนอยู่เยอะ ผมก็จะใช้เรียกว่าเอาสาม แต่ถ้าเกิดคุณขาดยิ่งกว่าผมอีกนะ คุณก็เอาสองก็พอ จะได้มี rune ไปใช้ ไม่งั้นคุณไม่มี rune ใช้เลย เออ แต่พอคุณมี rune ใช้แล้วคุณก็มาคัดที่เบอร์สาม ไม่งั้นคลังคุณล้นครับ จริงๆ จริงๆนะ ผมแนะนำว่าคนที่เล่นใหม่นะ เบอร์สอง เลือกอันที่ใช้ไปก่อน แล้วถ้าคุณจะเก็บ rune เข้าคลัง เก็บไว้ เก็บไว้ดูเล่นอ่ะ เก็บไว้เผื่อจะใช้อ่ะ คุณเลือกเป็นคัดเบอร์สาม เออ โอเคปะ แล้วพยายามเก็บสีส้ม อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่อง rune ตรงนี้นะ stat ของวาแสงตัวเนี้ย คุณเห็นเลือด def เจ็ดพันเก้า cri damage หนึ่งแปดสี่ โดยที่เม็ดเบอร์สี่ผมใส่ def เปอร์เซ็นต์ ความพีคคือเพื่อนผมใส่เป็น cri damage rune เนี้ยใส่ cri damage นะ แต่ def แม่งแปดพันกว่า เออ def มันแปดพันกว่า แต่ต้องยอมรับว่ามันใส่หินทุกก้อนตรงเนี้ย ทุกก้อนตรงเนี้ยมันใส่ครบหมดแล้ว เรียกว่าอัด def เกือบทุกช่องอะแล้วออฟลองมัน def หนามาก โดยที่ crit damage ได้เท่าผม เออ นี่ crit damage ได้เท่าผมหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันใส่เบอร์สี่เป็น crit damage อะแล้ว rune เม็ดอื่นแทบไม่มี crit damage เลยครับ เน้นแต่เน้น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 แต่ def เปอร์เซ็นต์เลยอะเออ โอเคปะอ่ะ นี่ก็จะเป็น rune เบอร์สามอ่ะทีนี้คุณเห็นหน้าอย่างนี้คุณจะตกใจนะฮะ คุณมาติ๊กตรงนี้ฮะ โชว์แค่ unlock จบโอเคปะไม่ยากไม่ยาก อ่ะ ไปต่อเลยนะ อันนี้ก็คือ rune ทั่วๆไปแบบเข้มๆแล้วนะ ใช้สามเอาสามแถว มันจะโชว์แต่ rune ที่แบบสวยสามแถว เอ่อ ยกตัวอย่าง rune หน่อย ยกตัวอย่าง rune มันไม่มีเลือกแบบไม่ใส่เหรอ เดี๋ยวนะทำไมมันโชว์แต่นี่ไงกูว่าแล้วแปลกๆทำไมมันล็อกแล้ว อ๋ออันนี้มีออฟอันนี้คือ rune สองสี่หกโอเค ผมก็คิดอยู่ทำไมมันไม่มี rune เบอร์หนึ่งวะ โอเค มันเฉพาะสองสี่หกนะฮะสองสี่หกที่โชว์ตรงนี้ อ่ะ จะเห็นว่ามันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย สวย สวยสามแถวไปแก้แถวเดียวได้ พวกเนี้ย เห็นปะเออ มันจะโชว์แบบประมาณนี้นะ แล้วที่มันไม่โชว์นะเนี่ย หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าไม่สวยไง เพราะฉะนั้นพอคุณ farm เสร็จ คุณมาถึงหน้าเนี่ย คุณเปิดดูปุ๊บ คุณล็อกเลย อย่างเงี้ย คุณล็อกเลย เสร็จแล้วคุณก็อาจจะอัปเกรด แล้วแต่ปึ๊บอ่ะ ก็อัปเกรด อัปเกรดเสร็จคุณก็กดล็อก เนี่ย กดล็อกทีนึง แล้วคุณจะใช้คุณก็ค่อยไปซ่อม rune เอา ซ่อมแถวเดียว คุ้ม หรือคุณจะไม่อัปเกรดคุณเก็บไว้ จะใช้ค่อยมาอัปเกรดหรือไปซ่อมเรื่องคุณละ โอเคปะโอเคปะอ่ะ อันนี้ผมไม่ดู rune ตัวอย่างเฉยๆนะ ผมเปิด unlock เหมือนเดิมละอ่ะ ทีนี้ไปดู wish เบอร์สี่ wish เบอร์สี่มันจะตั้งคล้ายๆกันเห็นปะแต่ว่าเป็นหนึ่งสามห้าทำไมถึงต้องแยก เหตุผลคือเบอร์สามอ่ะมันหายากแล้วเราซ่อมมันได้แถวหนึ่ง เราให้โอกาสมันได้แถวหนึ่งในการที่เราจะยอมเสียตัวซ่อมมาซ่อม rune มาเปลี่ยนออฟ rune rune เบอร์สี่เราจะไม่ให้โอกาสมันเลย เราเลยจะให้มันเอาสี่แถวให้ถูกต้องเลยนะ เนี่ย จากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวเนี่ย attack เอช พี def percent attack speed คีเลย crit damage ต้องมีทั้งสี่อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ ห้ามมีแม่นยำ ห้ามมีต้านทาน ห้ามมีแม่นยำเอฟเฟกต์ห้ามมีหลบหลีกห้ามมี เอช พี ธรรมดา def ธรรมดา attack ธรรมดา จะไม่มีเลย เออ โอเคปะก็จะเป็น rune เบอร์สี่เอ้ย เป็น wish เบอร์สี่ wish สี่ก็จะเป็น rune หนึ่งสามห้าแล้วผมก็เลือกล็อกไว้อีกด้วยว่าจะเอาแค่ Legendary ขึ้นไป เอาอก็ได้อะ โอเค คือตรงเนี้ยมันหมายถึงว่าจะให้คุณเลือก rune ที่ตีบวกหรือยัง อันนี้ตีบวกแล้ว อันนี้ยังไม่ตีบวก อันนี้ทั้งหมดก็เลือกเลือกเลือกทั้งหมดก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียส เออ อ่ะมาดู rune เบอร์ห้า เบอร์ห้านี้จะเป็น rune อะไรวะ Def ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ rune Def ทีนี้ rune สาย Def คุณก็ต้องมาเลือกแล้วว่า คุณต้องการ rune สาย Def เป็นอะไรบ้าง เป็น rune เลือด เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ใช้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ crit rate crit damage คุณจะเอาไหมหรือไม่เอา crit rate อาจจะเอา ตัว sup damage อาจจะยังใช้ เอออาจจะอาจจะยังใช้แบบต้องการ crit rate สักห้าสิบหกสิบมาคอย support นิดๆหน่อยๆ คุณก็อาจจะติ๊กเก็บไว้ก็ได้ rune A ไม่ได้ใช้ปิดไปเลยครับ เพราะนี่คือ rune ป้องกัน เอ๊ะ ผมผมตั้งอะไรผิดเปล่าวะ นี่ rune ป้องกันอยู่นี่นี่ แล้วนี่ rune อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ rune แม่นยำขอโทษครับ ก็ว่ามันแปลกๆ เออ อันนี้ อันนี้คือ rune แม่นยำโทษที โทษที วิชาคือ rune แม่นยำเห็นว่าผมติ๊กแม่นยำไว้ตรงนี้ด้วยเม็ดนึงเนาะ แล้วก็เอา crit rate crit damage ออก เพราะว่า rune แม่นยำอ่ะ เป็น rune ที่ไม่ถูกกับ cri จะเอาเซต cri มาใช้ก็ไม่คุ้มแล้ว แล้วไอ้ rune ฝั่ง Def ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แต่เลือดกับ Def ก็ต้องมีนะ Def ฝั่ง Def หมายถึงว่า พวกต้านทานหลบหลีกอาจจะไม่ได้ใช้ในตัวที่ตีแม่นยำอย่างธนูน้ำ ธนูไฟ ธนูลม ธนูแสง ธนูมืด ไอตัวนักเวทลีน่าตัวใหม่ธาตุมืดปะที่ใช้แม่นยำอ่ะ เออ ก็จะใช้ setting ประมาณเนี้ยในการคัด เราก็จะเอาเนี้ย attack speed เอช พี def ทีนี้มันสำคัญที่เบอร์สี่ เออ เบอร์สี่จะเอาจะเราจะเอา crit rate ออก crit damage ออก แล้วก็มาเลือกข้างล่างนี้ เราจะติ๊กว่าไม่เอานี่เลยนะ ไม่เอา cri เลยนะ เออ หรือว่าคุณจะเอาแบบกลางๆก็ได้ ก็เอาสวยสามแถวอะเออ ถ้าเกิดคุณเลือกสวยสามแถว แถวที่สี่จะเป็น crit rate crit damage ก็ได้ คุณก็ไปแก้ทีหลัง แค่นั้น เออ สิ่งที่ผมติ๊กเอาไว้ก็คือ attack เอช พี เปอร์เซ็นต์ def เปอร์เซ็นต์ attack speed แล้วก็แม่นยำ ประมาณนี้ อ่ะ ผมไปตั้งอะไรไว้บ้างเนี่ย โอเค rune เบอร์หกเป็น attack speed ซึ่งไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเพราะว่า rune attack speed ตัวนี้จะถูกกรองและคัดมาตั้งแต่ข้างบนละ ตั้งแต่เบอร์สามเบอร์สี่ละ เนี่ยจะมี attack speed อยู่ แล้วก็นี่จะติ๊กว่า attack speed ไว้อยู่ ส่วนเบอร์สี่ก็ติ๊กเอา attack speed ไว้อยู่เหมือนกัน เออ เพราะงั้น ไอ้เบอร์หกเนี่ย คุณข้ามได้ไม่ต้องไม่ต้องทำ อันนี้ผมทำทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆอะนะ เราไม่ได้ลบออก โอเคไหม แล้วก็ไปที่เบอร์เจ็ดครับ อันนี้ rune def อันนี้ rune def เออ ผมก็งงเมื่อกี้ rune def จะตั้งแค่ เลือด def โล่ หลบหลีก นี่คือสายสุดของ def คุณจะที่ผมพูดเมื่อกี้ คุณจะเอาคี cri rate มาใส่อีกนิดหน่อยก็ได้ก็ได้ บางตัวก็เป็นตัว def ที่ต้องการ cri rate ไง มันมี แต่ก็แล้วแต่คุณนะนะ แล้ววิธีเลือกก็คือเนี่ย ติ๊ก เอาแค่สองอันพอ เออ ก็จะมี เอช พี def แล้วก็หลบหลีก แค่นี้ คุณจะเอาต้านทาน เอาแม่นยำคุณ ผมไม่แนะนำ คือมันทำให้คุณ set rune เยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าคุณต้องเลือกแค่สอง คือถ้าเกิดคุณติ๊กเอาแม่นยำกับต้านทานมาด้วยอ่ะ มันจะมี rune ที่ออฟลองเป็นแม่นยำเอฟเฟกต์ต้านทาน แม่นยำหลบหลีก มันก็ไม่สวยอยู่ดีปะ คุณจะมาแก้แถวหนึ่งเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีแถวที่เป็น def เปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่ไม่ มันก็ไม่โอเคปะเออ เพราะนั้นผมไม่แนะนำผมแนะนำตั้งแค่นี้พอ แล้วเวลาคุณคัดอะให้มันมี def กับ เอช พี ก่อน แล้วคุณจะเอาต้านทานเอาอะไรคุณค่อยไปแก้ เออ อันนี้เป็นไอเดียผมแล้วกันเนาะ ข้างบนเนี่ยตั้งให้แค่ เอช พี def เอช พี def เอช พี def หมดเลยเบอร์สองสี่หกอ่ะทีนี้หน้าสุดท้ายก็เป็น def เหมือนกัน แต่จะเป็น def ที่เฉพาะไปที่สอง สี่ หกเท่านั้น rune เบอร์สองเบอร์สี่เบอร์หกเท่านั้น ข้างบนตั้งเหมือนกันครับ เอช พี def หมดเลย ข้างล่างตั้งแค่หนึ่งพอ ตั้งแค่หนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าสอง สี่ หกเนี่ย ถ้าข้างบนมันเป็น def เปอร์เซ็นต์ข้างล่าง เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็คือโชว์เลย แล้วคุณค่อยไปเลือกเอาว่าคุณจะเอาไม่เอาทีหลัง เพราะว่ามันจะมี rune แบบประเภทหนึ่ง เอ่อ จะโชว์ขึ้นมายังไงวะ หาก่อน ทำไมมันไม่มี อ๋อ อ่า เม็ดนี้ เนี่ยมันได้ def เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ def ไม่มีแฟต มันขาดแค่หลบหลีกกับ เอช พี แฟต คุณอาจจะยอมยอมใช้แบบนี้ ถ้าตีแล้วมันลง เอช พี เปอร์เซ็นต์เยอะๆ คุณก็แค่แก้ cri rate เป็นหลบหลีก มันก็เป็น rune ที่ใช้งานได้เลย เออ แต่มันก็จะมีแบบ อีกแบบหนึ่งก็คือว่ามีหลบหลีกมาแต่ว่าไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์เอ้ย เอิ่ม เปลี่ยน rune อะไรไป เดี๋ยวนะ เม็ดนี้ โอเค ตกใจ อ่ะ wish แล้วก็ไปที่ unlock แล้วก็ไปที่เบอร์แปด ทีนี้ คุณอาจจะเอาแบบ อ่า หลบหลีกมาอีกอันหนึ่งก็ได้ คือถ้าเกิดมันมี เอช พี def อย่างเงี้ย แล้วมีหลบหลีกอ่ะ คุณอาจจะลองอัพดู แล้วถ้ามันไปลงแถวอื่นๆใดๆอะไรก็ได้อะ แล้วคุณค่อยไปแก้ เพราะอันนี้คือ rune สองสี่หก ถ้ามันลงสัก เอส สาม แล้วคุณแก้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ได้ มันก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอส สาม เลยนะ แล้วมีหลบหลีกติดมา เออ คุณอาจใช้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าตั้งในตัวนี้ก็ได้ exclude exclude ตัวนี้ก็คือ เอ่อ จริงตั้งแบบนี้เลยนะ exclude all ก็คือว่าถ้ามีพวกเนี้ยคือไม่เอาเลยก็อย่างนี้ก็ได้ อ่า ตั้งสักสอง คือถ้ามีสองแถวจากพวกเนี้ยคือไม่เอาเลยเพราะแก้ไม่ได้ อย่างเงี้ย อ่ะ แบบนี้ ตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ แม่นยำเอาออก ไม่ได้ใช้ เดฟอาจจะได้ใช้ เอช พี ยังพอได้ใช้ใช่ป่ะ Attack Speed ก็อาจจะพอมีบ้างอ่ะ กรุบกริบ แม่นยำ เอฟเฟกต์ได้ใช้ ตัว support ส่วนมากได้ใช้ ส่วนมากนะ ต้านทานทุกตัวได้ใช้ คุณอาจจะต้านทานอีกอันหนึ่ง แต่ว่าผมไม่แนะนำละ แค่นี้ก็เยอะพอละ เออ หลบหลีกดีกว่า แต่ตั้งแบบนี้แล้วก็ติ๊กโอเคไป เพราะถ้าเกิด ถ้าเกิดมันมีสองหรือน้อยกว่าในพวกเนี้ยมันก็จะได้ไม่โชว์ ถ้ามีสองแถวมันแก้ไม่ได้ไง เออ แต่ถ้าขยันหน่อยก็เอาออกเถอะครับ ตั้งแบบนี้ไป แล้วคุณก็แค่มานั่งดู คุณ farm รอบหนึ่งมาหน้านี้มีไม่เยอะหรอก มัน มัน มันไม่ได้มีให้คัดเยอะขนาดนั้นอะ อันนี้คือของที่ใส่อยู่แล้วนะ อย่างเงี้ยเห็นปะ เดฟหลบหลีก ผมแก้ attack speed ก็ได้ แก้ crit rate ก็ได้ แต่ว่านี่มังกรลมมันใช้ attack speed ไง ก็โอเค เนี่ย เอช พี ต้านทานอาจจะเป็นหลบหลีก อ่ะ แก้เป็นหลบหลีก มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย เออ อันนี้ อันนี้ rune ตัวอย่างเนาะ attack กับ crit damage อาจจะแก้ crit damage อาจจะแก้ attack ก็แล้วแต่ ไอ้ แต่ว่าเม็ด เม็ดนี้มันน่าจะถูกกรองจากข้างบนมาละ เพราะเป็นเบอร์สองที่เป็น เอช พี crit damage attack อืม rune สาย def rune สาย def อ่ะ อย่างเงี้ย เอช พี เปอร์เซ็นต์หลบหลีก ทำไม rune เม็ดนี้ <laughs> โอ้ยน้องวาน้ำ ปลดทิ้ง ไม่ใช่วาน้ำ อาร์คน้ำ ไม่ได้ใช้น้องนาน อยากแก้จังเลย เดี๋ยวค่อยแก้ คือแบบ มี rune ให้แก้เยอะมาก ผมแบบ โอ้ เอาจริง คือวิชช่วยได้เยอะนะ แต่ว่าช่วยในการกรองของใหม่ที่เข้ามาใน ไอ ดี เราอะได้เยอะ แต่ว่ามันกรองของเก่าไม่ได้ดิ ของเก่ามันใส่อยู่อะ มันต้องหาของใหม่ไปใส่แล้วค่อยแก้นะ ไอ้ rune def อย่างเงี้ยก็อาจจะมีหลุดมาบ้าง เบอร์ห้า เบอร์ห้าคืออะไร ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แม่นยำปะ น่าจะแม่นยำ ถ้าแม่นยำคุณเปลี่ยนแค่เนี้ย แม่นยำเอฟเฟกต์เป็นแม่นยำ rune นี้ก็สวยแล้วถูกปะ ว่าจะเก็บไว้ เห็นไหม ตัวกรองผมมันใช้ได้ อันนี้ attack speed อะไม่ได้ใช้ ที่ผมบอกว่าเบอร์หกไม่ได้ใช้อะนะ อ่ะ เบอร์เจ็ดอะไร def เนี่ย def เปอร์เซ็นต์หลบหลีก แก้แค่แถวเดียวเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ ดูนี้สวยเลย ก็ต้องเก็บไว้ถูกปะล่ะ เออ โอ้ย อยากอัพเลยอะ rune สวย rune สวย อ้าว เฮ้ย ปึ้ง เนี่ย แล้วคุณก็แก้แถวนี้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ จะได้ เอช พี เปอร์เซ็นต์สาม เดฟเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ต้านทานสอง หลบหลีกสอง เม็ดนี้โคตรสวยแล้ว ออฟแถวห้า ทำไมไม่ S วะ เมื่อกี้ยัง S อยู่เลย เฮ้ย อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการตั้ง Wish ทั้งหมดที่ผมตั้งอะนะ หนึ่งถึงแปด ยกเว้นเบอร์หก โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปสาระดีๆอย่างนี้ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ